สวัสดีจ้า พบกับยายเจ้เลขดับเช่นเดิมนะคะ คลิปยายเจ้มีสองคลิปนะ เลขดับสองตัวบนกับคลิปเลขดับสองตัวล่างนะคะ ทุกงวดเราจะพบกันไม่มีเว้นนะคะสำหรับคลิปนี้เลขดับสองตัวบนของวันที่ สิบหก ตุลาคม ก่อนที่เราจะไปดูเลขดับงวดนี้นะคะ เรามาดูผลงานยายเจ๊งวดที่แล้วกันก่อนนะ งวดที่แล้ววันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ หนึ่งตุลาคม รางวัลที่หนึ่งออก แปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดแปด ถูกต้องไหมคะ สองตัวบนที่ยายเจ๊พูดหมายถึงตรงนี้นะ สองตัวนี้ เจ็ดแปด นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่างวดที่แล้วผลงานยายเจ๊ เจ็ดแปด มีไหมนะคะ แผ่นที่หนึ่งยายเจ๊ให้นะคะ คือตัวตรงนะ ตัวตรงแผ่นนี้มี เจ็ดแปด ไหม มี ศูนย์เจ็ด มี เก้าเจ็ด นะ มี สามเจ็ด แต่ไม่มี เจ็ดแปด นะคะ ยังมีอีกแผ่นนะคะ แผ่นนี้เป็นตัวตรงและตัวกลับนะคะ ดูนะคะว่ามี เจ็ดแปด ไหม สามเก้า เก้าสาม เจ็ดแปด มีนะคะ มี อืม ต้องบันทึกด้วยกันแล้วนะคะ เป็นความพลาดของยายเจ๊ครั้งที่สี่ใน ยี่สิบสี่ งวด ซึ่งเกิดขึ้น ไม่เคยเกิน สาม ครั้งนะคะ ใน ยี่สิบสี่ งวด ในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา นี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่มีงวดที่สี่ใน ยี่สิบสี่ งวดค่ะ บันทึกด้วยกันนะคะ ว่าจะมีความผิดพลาดมากถึง สี่ งวดอีกไหมนะคะ ค่ะ สำหรับงวดนี้ยายเจ๊สองตัวบนนะ เจ็ดแปด นะคะ เจ็ดแปด นะ ค่ะ เรามาชมกันว่างวดนี้ยายเจ๊ให้จะมีตัวไหนบ้างนะคะ สิบหก ตุลาคม หกแปด นะคะ ยายเจ๊ให้แผ่นนี้คือเฉพาะตัวตรงนะ ไม่รวมตัวกลับนะคะ เช่นเดิมนะคะ มีตัวไหนบ้างเดี๋ยวเรามาชมกัน ตัวแรกนี้ แปดสาม นะ สามเก้า ห้าเก้า เจ็ดแปด ศูนย์ศูนย์ หนึ่งสี่ เก้าหก เก้าศูนย์ ยังมีอีกนะคะ ยังไม่หมดนะ แปดหก ก็ดับนะจ๊ะ ดับบนนะ เจ็ดเก้า ก็ดับบนนะคะ เก้าเก้า ห้าแปด แปดแปด สามสี่ สี่สี่ แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะ ค่ะ แผ่นนี้ทั้งหมดมี สิบหกตัวนะคะ ตัวตรงนะ เฉพาะตัวตรง สิบหก ตัว ยังมีอีกนะคะ ยังไม่หมดนะ อีกแผ่นเป็นตัวตรงรวมทั้งตัวกลับนะคะ แผ่นนี้ตัวตรง รวมทั้งตัวกลับนะ เช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวไหนบ้าง ตัวแรก หนึ่งแปด ก็กลับเป็น แปดหนึ่ง นะ ที่จะดับนะ เลขดับคือเลขที่ไม่ออกนะคะ ยายเจ๊ให้เลขที่ไม่ออกในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะคะ แปดสี่สี่แปด นะ เก้าสี่ สี่เก้า ก็ดับนะ ศูนย์แปด แปดศูนย์ ก็ดับนะจ๊ะ แผ่นนี้อีก สิบ ตัว เพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดงวดนี้ยายเจ๊ให้ ยี่สิบหก ตัว คือเลขที่จะดับใน สอง ตัวบนนะคะ ค่ะ แล้วมาชมกันนะคะ ว่าเหลืออีกเดือนพฤศจิกาธันวา ยายเจ๊จะมีผลงานที่แม่นแม่นปังๆ เช่นเดิมไหมนะคะ สำหรับ ยี่สิบสี่ งวดในรอบปีนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ